ตุ่มมีและหนังอารมณ์เป็นยังไงไปลองกันเลยไปเซลไวตื่ดเส้นพ้องจะมันเทใส่ไปเทกินอะไรบัวก่อน เดี๋ยวชิมน้ำก่อนเป็นเป็นแปรแต่ว่าเจ๋บอยู่เเบียร์ชีสมีเงินมีรถสมน้ำมันนี่กับสมเบียร์เบียร์ชีส ีแดงงานนี่ยีแดงเอาไปลองเมังเลยทุกคนรสชาติอร่อยบาไกรกะที้แดงโอกาสอะนำเด้น